ภาพรวมทั้งหมดเลยฮะต่อประเทศชาติต่อสังคมนะครับ เราจะประเมินด้วยอะไรตัวชี้วัดอะไรนะครับสองคือเราจะประเมินเรื่องตัวชี้วัดเรื่องของการพัฒนาองค์กร ตั้งแต่ระดับหัวนะฮะระดับกลางด้วยนะครับ แล้วสุดท้ายมันจะมี individual เรื่องบุคคลนะ KPI รายบุคคลนะฮะอาทิเช่นรบกวนท่านประธานกลับไปนิดนึงนะเรื่องร่างกายครับจะเห็นไหมครับว่ามันจะมีรอบเอวเรื่องรอบเอวเรื่องสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้คือเป็น engagement เรื่องของความพึงพอใจทั่วไปของบุคลากรในสถานประกอบการ สิ่งเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ แต่กรณีของการจำเป็นในการจะดำเนินการเรื่องการสำรวจเรื่องความพึงพอใจสถานประกอบการเนี่ยควรจะต้องดูนะครับว่าประเภทของธุรกิจของท่านนั้นทำอะไรยังไงบ้างนะครับ หัวข้อผมเอาหลักทฤษฎีนะครับ ถ้าหากประเมินลักษณะนี้เนี่ยถ้าเกิดในแง่ของคนที่ทำด้านสถานศึกษา หรือระบบเรื่องปริญญาเนี่ยนะครับ อันนี้ยังไม่ถูกนะครับ จะไปบอกแค่ดีหรือไม่ดีไม่ได้ ต้องบอกว่ามันเพราะอะไรยังไงแบบไหน และจะมี choice ประมาณ 4-5 เรื่องเป็นองค์ประกอบนะครับ อันนี้คือก็เป็นกระบวนการตัวหนึ่งครับ แต่ถามว่าสำหรับที่เทยินเนี่ยเหมาะสมไหมสำหรับผมนะถือว่าเหมาะสม นะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับ WD เนี่ยคงจะเปรียบเทียบไม่ได้เนื่องจากหนึ่งสภาพการทำงานแตกต่างกันนะครับอาทิเช่น ถ้าเกิดเป็นโตโยต้าที่ผมเคยมีโอกาสเข้าไปดูงานแล้วก็สัมผัสนะครับ ลักษณะความสูงของคนต้อง 165 ขึ้น การเลือกนะฮะแล้วการสรรหาบุคลากรผมเชื่อเหลือเกินว่ายากมากๆเลย นะครับและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับ อันนี้คือการสำรวจเฉพาะบางประเด็นเท่านั้นเอง แต่เชื่อว่าเทยินน่าจะมีหัวข้อมากกว่านี้อีกเยอะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เพียงแต่จะเรียงลำดับว่าความสำคัญ 1 2 3 4 5 คืออะไรนะครับ ผมตอบคำถามนิดหนึ่งก็คือ ตัวชี้วัด KPI กับเรื่องงบประมาณเนี่ยใน ROI ของ Happy Workplace มีบอกไหม มีแบบฟอร์มเรียบร้อยหมดเลยครับถ้าเกิดเป็น ROI อาจารย์จำไม่ผิดน่าจะเป็นของศรีปทุมเป็นผู้ทำไว้ นะครับ แล้วถ้าหากเป็นของมหิดลนี่ อาจารย์ครับมหิดลนี้ทำเรื่อง Happy 8ใช่ไหมครับถ้าอาจารย์ไม่ผิดนะครับ จะมีทั้งหมด 5 แอปพลิเคชันเลยครับจนถึงเรื่องของ individual รายบุคคลเลยนะครับเลยต้องเรียนบอกว่าส่วนหนึ่งที่ทางท่านประธานพูดถึงเนี่ยเป็นส่วนที่เฉพาะเจาะจงในเทยิน นะครับ แล้วนะฮะคงเปรียบเทียบไม่ได้ระหว่างของ WD ไม่ได้เนี่ยบางเรื่องเลยนะครับ แล้วไม่แน่นะฮะเมื่อหน้าน้ำจะท่วมหรือไม่ท่วมเนี่ยก็ไม่รู้แหละนะครับ แต่เชื่อว่าองค์กรหรือรูปแบบของ Happy Workplace ยังคงมีอยู่ แล้วนะต้องเรียนทุกท่านนะครับ Happy Workplace เป็นส่วนหนึ่งหากทำได้จะทำให้การบริหารงานทรัพยากรมนุษย์ง่ายยิ่งขึ้น เพราะจะกลายเป็นตัวช่วยในการจัดการในเชิงการบริหาร แล้วหากเอาตัวเรื่อง Happy Workplace ไปเป็นตัว KPI ชี้วัด ท่านจะลดต้นทุนในกระบวนการบริหารหลากหลายเลยครับ อาทิเช่น เมื่อสักครู่นี้อาจารย์เปิดไปถึงเรื่องของการลามาสายใช่ไหมครับเมื่อกี้นี้เห็นแวบๆนะครับ เอาแค่คนคนเดียวอะ ต้นทุนในเรื่องของการที่ให้เขาออกจากงานเนี่ยแค่ใบสมัครหนึ่งใบก็เป็นเงินเท่าไหร่แล้วครับ เราจะต้องเสียเวลาในการ training เขาอีก ถูกไหมครับ ถึงถามว่าทุกองค์กรเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การลาออกจากงานประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ต้องกลับไปวิเคราะห์ครับยังไม่พอนะครับ องค์การใดที่มีสวัสดิการที่มี OT มากๆเนี่ยไม่ได้มีนะฮะหลายสถานประกอบการบอกว่าหากองค์การใดมี OT มากๆบ่งชี้ถึงเรื่องการบริหารงานไม่เป็น นะครับแล้วไม่พอนะครับการเจ็บป่วยครับมีไหมครับตรงนี้ เรามีคณะกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบการคณะกรรมการ safety ถูกไหมครับอันนี้ก็จะเป็นตัวบ่งชี้รูปแบบนะฮะอันนี้ก็เป็นตัว KPI ชี้วัดลักษณะหนึ่ง ผมมีประสบการณ์กับองค์การหนึ่งฮะมีของเสียมากเลยปีนึงประมาณเกือบ22 ล้าน เราเอาคณะกรรมการเหล่านี้มาทำเรื่อง Happy Workplace ฮะ ลดไปตั้ง18 ล้านครับ อันนี้เป็นตัวชี้วัดครับแล้วเงินไม่ได้กลับคืนบริษัทนะฮะเอาไปเป็นสันทนาการอย่างอื่นให้กับบุคลากร เลยบอกว่าองค์ประกอบของ Happy Workplace มีความหลากหลายครับแล้วก็จะเป็นเฉพาะเจาะจงเฉพาะองค์การเฉพาะทางเท่านั้นอย่างเช่นเทยินก็เป็นแบบรูปแบบเทยิน WD ก็เป็นแบบ WD นะฮะผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นของโค้กก็เป็นแบบของโค้กนะครับแต่ทุกอย่างนะครับมันหนีกรอบไม่พ้นองค์การแห่งความสุขเพื่อสร้างก็เรียกสร้างทุนมนุษย์รูปแบบใหม่ครับ นะครับเพื่อให้คนของสังคมไทยเราอยู่ได้อยู่อย่างยั่งยืนนะครับใน8ชั่วโมงเต็มๆเนี่ยทุกคนจะมีเวลาเท่าๆกันหมดเลยแต่ทำยังไงคนของเราหนึ่งคนเนี่ยจะเพิ่มมูลค่าเพิ่มกับตัวเราให้มากยิ่งขึ้นตรงนี้มากกว่าครับที่จะทำให้องค์ประกอบของ Happy Workplace เราประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นสำหรับทุกองค์กรนะฮะนะครับและกราบเรียนทุกท่านนะครับเราสามารถเข้าไป search นะครับดูนะครับ5แอปพลิเคชันวันนี้ผมไม่ได้เตรียมแผนมาแต่ผมรู้สึกจะไลฟ์จบไปหมดแล้วนะครับเลยกราบขอประทานโทษท่านประธานนะครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณมากครับ นะครับ นี่แหละครับอาจารย์ช่วย ตอบโจทย์ผมเรียบร้อยเลย เราคือเทยินครับ นะฮะ เนี่ยผมตั้งโจทย์ตั้งแต่วันแรกที่ผมพาแมเนเจอร์ผมไปที่ NOK ไปดู NOK ครับ ไม่ได้ไปเอาแบบ NOK แต่เราไปเรียนรู้อะไรแล้วเราก็ทำของเรา ขณะนี้ทางสสส กำลังตั้งเกณฑ์หาตัววัด KPI อย่างที่อาจารย์ได้เรียนเมื่อกี้เนี่ย เข้าใจครับ แต่เทยินจำเป็นต้องทำงั้นไหม ขึ้นอยู่กับของเรา ถ้าเราทำแล้วเรารู้สึกมันยุ่งยากมันรุงรัง ก็ไม่จำเป็นนะครับ เพราะทุกวันนี้ขอโทษนะครับอาจารย์ ไม่ได้ใช้เงินสสสักบาทเดียวนะครับในเทยิน นะเพราะฉะนั้นแต่จริงๆแล้วเราเข้าใจนะครับแล้วเราก็ไปแชร์กับทางสสตลอด นะครับแต่ว่าผมคิดว่าองค์กรใดๆ นะท่านก็ลอง คิดนะครับหาแนวทางของท่านเองนะครับท่านจะวัดอะไรแน่นอนนะครับจากการตรวจสอบนี้แน่นอนต้องเอามาวิเคราะห์แน่นะครับเพื่อที่จะทำหาจุดที่ว่าเราจะต้องทำอะไรกันต่อนะครับแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้แสดงให้ท่านเห็นเท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นท่านทำแล้วท่านก็จะอย่างเงี้ยแล้วทำแล้วยิ่งสนุกนะครับไม่มีน่าเบื่อหน่ายครับไอ้เรื่อง Happy Workplace อาจารย์ครับผมขออนุญาตต่อไปเลยได้ไหมครับสักนิดหนึ่งนะครับท่านไหนๆท่านก็สายแล้วล่ะ